สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอยงเผยผลข้างเคียงพบผู้หญิงเจอเยอะกว่ายังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องครับสำหรับเชื้อโควิด -19 ล่าสุดทางด้านนายแพทย์ Yong Poovorawan หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวโดยมีการเทียบผลข้างเคียงระหว่างวัคซีนซิโนแวคกับแอสตราเซเนกาว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรโดยมีการระบุว่าโควิด -19 วัคซีนอาการข้างเคียงและอาการไม่พึงประสงค์ Yong Poovorawan ในช่วงต้นการฉีดวัคซีนที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นซิโนแวคและในผู้สูงอายุจะใช้แอสตราเซเนกาปัญหาอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นจะไม่ค่อยพบมากขณะนี้การใช้วัคซีนจะเป็นแอสตราเซเนกาเป็นหลักและจะต้องมีการใช้ต่อไปอีกเป็นจำนวนมากซิโนแวคจะเป็นตัวเสริมจากการศึกษาของศูนย์ที่จริงได้ฉีดวัคซีนทั้ง2ชนิดในทุกอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปอยากจะบอกว่าวัคซีนซิโนแวคมีอาการข้างเคียงน้อยกว่าแอสตราเซเนกาโดยเฉพาะในเรื่องไข้ปวดบริเวณที่ฉีดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่ปวดศีรษะขนาดการศึกษานี้ผู้ป่วยฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเราแจกพาราเซตามอลกลับบ้านด้วยซ้ำรูปข้างล่างแสดงให้เห็นเปรียบเทียบการศึกษาของศูนย์เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนอาการที่เกิดขึ้นจากวัคซีนแอสตราเซเนกาจะพบอายุน้อยมากกว่าผู้สูงอายุและผู้หญิงจะมีอาการมากกว่าผู้ชายซึ่งเมื่อดูอาการข้างเคียงเปรียบเทียบกับวัคซีนที่ฉีดในต่างประเทศโดยเฉพาะวัคซีนในกลุ่มของ mRNA แล้วไม่ต่างกันเลยส่วนวัคซีนซิโนแวคอาการข้างเคียงดังกล่าวน้อยกว่ามากดังแสดงในรูปดังนั้นผู้ที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาถ้ามีไข้หรือปวดศีรษะท้องเสียอาเจียนปวดเมื่อยตามตัวคล้ายไข้หวัดใหญ่ถือเป็นอาการที่พบได้หลังการฉีดวัคซีนดังนั้นหลังฉีดเมื่อกลับไปถึงบ้านถ้ามีอาการดังกล่าวรับประทานยาพาราเซตามอลได้เลยไม่ต้องรอไข้ขึ้นสูงหรือปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวและสามารถทานซ้ำได้ทุก 4-6 ชั่วโมงอาการดังกล่าวจะอยู่ประมาณ 1-2 วันก็จะหายเป็นปกตินอกจากว่ามีอาการมากเช่นไข้สูงติดต่อกันหลายวันหรือสูงมากปวดศีรษะอย่างรุนแรงและรับประทานยาแล้วไม่หายก็ควรจะปรึกษาแพทย์ถ้าทุกคนเข้าใจจะได้ไม่เกิดวิตกกังวลไม่ว่าจะเป็นวัคซีนในกลุ่มไวรัสเวกเตอร์หรือ mRNA วัคซีนจะมีอาการข้างเคียงได้มากกว่าวัคซีนชนิดเชื้อตายตามหลักฐานเชิงประจักษ์ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ